MAX NUMMMM เที่ยววัด
วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่เลขที่ 146 ถนนบำรุงเมือง แขวงวัดราชบพิธ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 วัดของไทยครับ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดที่รัชกาลที่ 1 มีพระราชดำรัสให้สร้างขึ้นในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2350 ถึง 2351 ครับ โดยมีพระราชประสงค์ให้มีพระวิหารขนาดใหญ่ เทียบเท่ากับพระวิหารวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาครับ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศากยมุนีหรือพระโต ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยครับ โดยพระองค์ได้พระราชทานว่าวัดมหาสุทธาวาสครับ แต่ยังสร้างมิทันสำเร็จพระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคตก่อนครับ จึงมิได้ประดิษฐานเป็นสังฆาราม ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดพระโต วัดพระใหญ่หรือวัดเสาชิงช้าครับ ต่อมาในรัชกาลที่ 2 ได้โปรดเกล้าให้ดำเนินการสร้างต่อครับ และทรงแสดงฝีพระหัตถ์ไว้เป็นอนุสรณ์ โดยทรงสร้างบานประตูกลางจำหลักพระวิหารด้วยฝีพระหัตถ์ครับ ร่วมกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นจิตรภักดี แต่ก็ยังมิทันแล้วเสร็จก็สิ้นรัชกาลเสียก่อนครับ ในรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้ทำการบูรณะสร้างพระวิหารจนสำเร็จครับ ในปีพุทธศักราช 2390 แล้วทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถและศาลาการประเรียน พร้อมทั้งสร้างสัตมหาสถานและสร้างกุฏิสำนักสงฆ์ ประดิษฐานสังฆาราม และพระราชทานนามว่า วัดสุทัศน์เทพวรารามครับ และในรัชกาลที่ 4 ยังได้ทรงผูกนามพระประธานในพระวิหารพระอุโบสถและศาลาการประเรียน ให้คล้องกันว่าพระศรีสักยมุนีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์และพระพุทธเศรษฐมุนีครับ บริเวณนี้จะเป็นพระวิหารหลวงครับ เป็นสิ่งก่อสร้างแรกภายในวัด สะท้อนให้เห็นสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระวิหารมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ภายในพระวิหารหลวงจะประดิษฐานพระศรีศากยมุนีครับ เป็นพระประธานหล่อด้วยโลหะสำริด หน้าตักกว้าง 3 วา 1 คืบ นับเป็นพระพุทธรูปหล่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ในยุคก่อน 25 พุทธศตวรรษ เดิมเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยครับ สร้างสมัยราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันครับ พระสุนทรีวานี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร มีความเชื่อว่าผู้ใดได้สวดพระคาถาบูชาพระสุนทรีวานี จะทำให้เกิดสติปัญญาอย่างหลักแหลมนำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับ บริเวณนี้จะเป็นพระอุโบสถครับ เป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ด้วยความกว้าง 22.60 เมตร ความยาว 72.25 เมตรครับ ซุ้มประตูกำแพงแก้ว เป็นซุ้มประตูที่มีลักษณะผสมระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะตะวันตกครับ ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระประธาน นามว่าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ครับ รัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้หล่อขึ้นเป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง 12.8 นิ้วครับ เบื้องหน้าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์จะประดิษฐานพระอสีติมหาสาวก 80 รูปหรือพระสาวกผู้ใหญ่ 80 รูปครับ คือพระสาวกที่ได้รับการยกย่องว่ามีความสำคัญ และมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลครับ นั่งประนมมือฟังพระโอวาท สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นปูนปั้นลงสีครับ บริเวณมุขหลังพระอุโบสถจะมีบูชนียวัตถุสำคัญครับ คือท้าวเวสสุวรรณ หมอชีวกโกมารภัจจ์ มหาบุรุษบำเพ็ญทุกกิริยา และพระกริ่งใหญ่ครับ บริเวณนี้จะเป็นศาลาจิตเมตตาครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธเศรษฐมุนี หรือหลวงพ่อกลักฝิ่นครับ พระรูปสมเด็จพระสังฆราช และพระอุปคุตครับ เชื่อกันว่าการขอขมากรรมกับพระพุทธเศรษฐมุนีหรือหลวงพ่อกลักฝิ่น จะส่งผลดีเรื่องการเงินการงานและความรักครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ